สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราท่านผู้ชมนะฮะเพราะข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยที่มีอยู่ในขณะนี้โอมิครอนก็โจมตีไปที่เด็กผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าปลอดภัยมันเบากว่าเดลต้าแต่เด็กน้อยๆน้องๆหนูๆเนี่ยนะฮะที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีที่ยังไม่ได้รับวัคซีนณขณะนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลโดยเฉพาะลูกผมผมก็มีลูกนะที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีจะให้ไปฉีดวัคซีนก็กลัวเหมือนกันอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าไม่ฉีดจะทำอย่างไรล่ะวันนี้เลยเอาข้อมูลของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติชื่อเพจเขานะเขาแนะนำว่าเมื่อลูกติดโควิด สิบเก้า เนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นผู้ปกครองเนี่ยควรจะทำอย่างไรท่านผู้ชมนะฮะอย่างแรกเลยครับนะเมื่อคุณรู้ว่าลูกน้อยของคุณเนี่ยติดโควิด สิบเก้า จะต้องตั้งสติครับอย่าตกใจอย่าเพิ่งไปตกใจอย่าเพิ่งไปร้องห่มร้องไห้ลูกเป็นแค่โควิดอาจจะไม่เป็นอะไรมากก็ได้เพราะฉะนั้นสติสำคัญครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งสติอันดับแรกอย่าเพิ่งไปตกใจสองครับนะเมื่อตรวจว่าเจอผลบวกปุ๊บเก็บชุดตรวจไว้ก่อนหรือผลตรวจเก็บไว้ก่อนเอาไว้เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการวินิจฉัยของคุณหมอสามครับนะติดต่อช่องทางที่รัฐจัดให้ไม่ว่าคุณจะยกหู telephone ตรงไปเลยหนึ่งสามสามศูนย์ย้ำอีกรอบหนึ่งสามสามศูนย์คุณอาจจะไม่สะดวกโทร add ไลน์ไปครับ เอ็น เอช เอส โอ ย้ำอีกรอบ ไอ ดี เอ็น เอช เอส โอ ท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ระบบการรักษาต่อมาครับนะก็จะส่งไปเนี่ยนะฮะยังสถานพยาบาลที่ได้รับมอบหมายก็รอการติดต่อกลับภายในหกชั่วโมงปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาจะทำการรักษาเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักสิบวันยกเว้นของกรณีเด็กที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องก็จะพิจารณาเป็นประมาณสักยี่สิบวันนะครับถ้าประเมินแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่ในกลุ่มอาการสีเขียวนะก็คือไม่มีอาการรุนแรงอะไรมากมายและไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจนสามารถดูแลตัวเองได้นะครับหรือมีผู้ดูแลนะก็จะพิจารณาให้เข้าสู่ระบบ Home Isolation ก็คือการดูแลตัวเองที่บ้านนะดูแลรักษาที่บ้านอะไรประมาณนั้นสุดท้ายท่านผู้ชมนะถ้าโทรหนึ่งสามสามศูนย์ไม่ติด add ไลน์ไม่มีคนตอบลองโทรเบอร์นี้โรงพยาบาลเด็กหนึ่งสี่หนึ่งห้าดูเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อนะฮะขอรับคำปรึกษาเมื่อเด็กติดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นอย่าอย่าเพิ่งไปตกใจนะระหว่างที่รอผลตรวจว่ามันเป็นบวก เอ ที เค มันอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้ เอ ที เค อ่ะเพราะฉะนั้นต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยอีกขั้นตอนหนึ่งไม่ติดคือดีที่สุดดูแลตัวเองดูแลลูกๆเราไปทำงานข้างนอกหรือออกไปตลาดไปซื้อของไปจับจ่ายนู่นนี่นั่นก็ต้องชำระร่างกายหรือดูแลร่างกายเนี่ยนะฮะเมื่อเข้าบ้านทันทีนะอย่าเพิ่งไปเจอลูกอย่าเพิ่งไปกอดลูกอย่าเพิ่งไปหอมหลานสเปรย์แบบแอลกอฮอล์ที่มันเป็นน้ำอ่ะท่านผู้ชมนะก็ฉีดตามเสื้อผ้าก่อนเข้าบ้านก็ได้นะเพื่อความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งแล้วก็ไปอาบน้ำเออชำระล้างร่างกายแล้วก็ค่อยมากอดลูกหอมลูกท่านผู้ชมนะฮะห่วงใยนะครับด้วยความห่วงใยเลยเอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ